สวัสดีครับนะตอนนี้ก็โอ้มีการขุดบ่อล่อปลากันนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะขุดบ่อล่อปลาปลาไหลนะครับทีนี้นะครับ หนึ่งนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งมันมีคนอะไรครับ เออ บ่มีฟันเกี่ยวบ่พี่เออแมนกินรอเอาพี่เอ้ย อืมแล้วทีนี้ มันมีการขุดหล่อบ่อล่อปลาเพราะอะไรครับหนึ่งนะครับนะ คุณได้คลิปเอ่อเนื้อคุณภาพ มากค่ะ เออทุกท่าน เห็นชอบ ตอนเมื่อวานน่าทานมากอ๋อแม่นบอกพี่ใช่ไหม อ๋อครับผมคุณภาพเอาแบบคุณภาพเลย เออ ซื้อเม็ดมะขามเมื่อวานโลละสามสิบเอาจากโลครับมะขามเม็ดมัน <laughs> ไปขายโลละสามบาทไปบ่ต้องฮอดสามสิบ <laughs> ในมัน เออ ในครัวส่งให้พ่อมบ่ไปสิสั่งในมะขามก็สร้างมากครัวส่งฟรี <laughs> เออ เอาเข้ามาเข้ามานะ ตอนนี้นะครับมีการขุดบ่อล่อปลานะครับ พี่น้องอ้าวการที่ว่าขุดบ่อล่อปลาแล้วคุณได้อะไรครับ อ่าคลิปวิดีโอนะครับ กับพี่สาวของคุณนี่ เอาไปทำอะไร หรือจะส่งให้ใครครับ จริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ เออในนิทานเรื่องนี้ นี่แหละครับ แล้วออกมาพูดว่าไม่ได้อ่าส่งให้อีเศษฝรั่งจริงหรือเปล่า แล้วตอไม้มันไปได้ยังไง อ่า อันนี้แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ผมว่ายุ่งแน่นอนครับงานนี้ยุ่งครับ ยุงก็ฮอดหมอยเกือกเลือดพุนลาครับพี่น้อง <laughs> ยุงก็ฮอดหมอยเกือกเลือดละครับ เบิ้งเอาละพี่น้องเอ้ยบาทนี่อ่าความบันเทิงนะครับ ความบรรลัยกำลังจะมาถึง แล้วกับคำพูดมันย้อนแย้งจริงหรือเปล่าครับ แล้วคุณอยากได้อะไรครับทำไมคุณถึงออกมาขุดบ่อล่อปลา ถึงออกมาพูดแบบนี้ แล้วปากคุณบอกว่าอะไรครับ ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจ นะเออบอกว่าอยู่ใคร อันนี้ไม่ได้อยู่ใครอยู่มันแล้วครับ เพื่อต้องการจะเอาชนะหรือจะเอาบักไหลเข้าคุกให้ได้จริง หรือเปล่านะครับ ถ้าคุณไม่ได้ใส่ใจคุณไม่ได้มาสนใจเขาไม่ต้องมาพูดเรื่องเขา แล้วก็ต้องไม่ไม่ต้องมาขุดบ่อล่อปลา อืม อ่าพี่โสพลหมูสองโลนะครับ <laughs> พี่โอนแล้วจ้าส่งสลิปไปแล้วจ้า โอ้ขอบพระคุณมากจ้าพี่โบเร็ก ไม่เอาเนื้อด้วยบอกพี่โบเร็กของหนู <laughs> ช่วยหนูหน่อยจ้าอยากขายจ้า <laughs> แล้วทีนี้ ออกมาว่าขุดบ่อล่อปลา เพื่อจะเอาอะไรครับไว้ไว้เป็นหลักฐานหรืออะไรผมได้แค่นี้ผมก็ภูมิใจแล้วดีใจเลย แล้วทีนี้บักไหลไปหลงกลมัน จะออกมาทำไม ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ จะออกมาทำไม นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อืม แล้วทีนี้ไปทำคลิปในการตัดยงตัดหญ้าหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้ามันเป็นเรื่องเป็นราวมันสิหยุ่งมันสิยากไปหมดว่าจะเป็นเจ้าของขี้ดอกขี้ดิน ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ของบักศอกด้วยทีนี้ไม่ว่าจะเป็นพี่สาวมันด้วยเขาสืบเขาสออีห้านั่นก็ไปร้องเรียนอยู่บัดนี้ทำเพื่อใครทำเพื่อให้มันได้คอนเทนต์ แล้วทีนี้คนในหมู่บ้านของเราเองเนี่ยจะมากัดกันเหมือนหมาเหรอครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออแล้วอีนี้ ถ้าไม่ได้ส่งให้อีเศษฝรั่งแล้วก็ส่งให้อีหยวกไงแล้วตอไม้มันได้มาจากไหนที่มันไปร้องเรียนใครหมาตัวไหนไปถ่าย เออขอถามหน่อยครับหมาตัวไหนไปถ่าย ว้ายครับพี่น้อง เอฟ ซี อมสาระการการเปลี่ยนมาดเว้ากูก็บ่เชื่อ <laughs> เออแม่นบ่นะครับนะ เอออมสาราการการเปลี่ยนมากกูก็บ่เชื่อเอออมโบนมาเว้ากูบ่เชื่อ <laughs> อมยาคู่มากกูบ่เชื่อ แม่นบอกครับพี่น้องผู้พูดจริงหรือเปล่า นะครับ แล้วบอกว่าอะไรจะเก็บไว้เป็นหลักฐานมันโบเมนครับพี่น้องเพื่อต้องการที่จะเล่นงานหมักไหล นะครับคำพูดของคุณเนี่ยมันย้อนแย้งกันว่าจะออกมาพูดเพื่ออะไรครับออกมาพูดเพื่อ อ่าทำไมถึงออกมาพูดอ่าขุดบ่อล่อปลาเพื่ออะไรครับจะได้หลักฐานอะไรเพื่อจะส่งให้ใครไปเล่นงานหมักไหล นี่แหละครับ ถ้ามีการร้องเรียนปุ๊บทีนี้นะครับเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องลง อ่าเขาก็กลัวหนึ่งห้าเจ็ดไง นะครับ เออนะครับเนาะมันเป็นแบบนั้น นะครับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วส่งให้ใครทีนี้ นี่แหละครับมันจะเดือดร้อนกันทีนี้ นะครับ ที่ตรงนั้นนะครับมันเป็นผืนเดียวกัน ถ้านะครับเกิดมีปัญหาปั๊บทีนี้ เออถ้าเกิดมีปัญหาปุ๊บทีนี้เขายึดทั้งผืนเลยทีนี้ สูมีปัญหาบ่ รัฐหลวงให้สูเฮ็ดกินสูก็ยังมีปัญหาเถียงกันเนาะยึดแมนเบิดบัดนี้เอาลองดูแล้วครับ เออเดือดร้อนทีนี้เดือดร้อนแม้กระทั่งพยานปากโทด้วยทีนี้ เอาทำไม <laughs> นี่แหละครับมันไม่ผิดเป็นมันไม่ได้มีผลดี และมันก็ไม่ใช่ที่เรื่องที่สลาดเท่าไหร่นี่คือโง่ นะครับ เออ มันไม่ใช่เรื่องที่ฉลาดเท่าไหร่ มักซอก็อะไรแม่ก็เดือดร้อน พี่มันก็เดือดร้อน มันจะมีการขึ้นลงขึ้นศาลในที่นี้ แล้วที่ของมึงที่ขายอีหวกปุ๊บทีนี้เอ้า เขาบอกว่าขายเท่าไหร่นะห้าหมื่นจริงหรือเปล่าพูดจริงที่ คิดว่าอีหยวกจะไม่โดนเหรอครับคลิปหลักฐานที่เอารถทงรถไถไปถ่ายคลิปทำวิดีโอ แล้วมันจะเข้าเนื้อตัวเองคิดดูดีๆนะครับคนที่ได้คอนเทนต์คือใครครับอีเศษฝรั่ง มันจะมาติดคุกกับสูไหมทีนี้อ้าวคิดดูสิครับ บ้าหรือโง่ครับพี่น้อง อันนี้นะเขาว่าโง่และอวดฉลาด โอ้ชูจะมาเถียงเรื่องการเข้าคุกนี่ตี <laughs> โว้ยนะครับเนาะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงทีนี้ นะครับ เออเรื่องที่ดินแปลงนั้นตรงอะไรครับ อ่าเรื่องอะไรแปลงสองนี่นะพี่โสพลหมูเท่าไหร่เอาสองกิโลครับ อ่า เอาเป็นสองกิโลแล้วพี่ผมว่าผมเม็ดเป็นแพ็คกันนะ อ่าแพ็คก็ทำกันละสองร้อยสิบคือกันละหมูก็ได้จะเอาเป็นกิโลก็ได้พี่เออยังคุยกันหลังบ้านเด้อพี่เด้อ แบบติดมั่นบ่แบบไรเออ เอาแบบไรสันข้อเลยบอกก็เอาไปไร เออนะครับเนาะ เอาเข้ามานะครับ แล้วก็มีการอะไรครับพี่น้อง เอฟ ซี อืม มีการออกมาพูด ทีนี้มันก็เดือดร้อนทั้งแปลงแล้วนี่เพราะว่าเดือดร้อนแน่นอนเนี่ยเขาต้องยึดแน่นอนเนี่ยตรวจยึดถ้ามีปัญหากันปุ๊บเมื่อไหร่เขาว่าเขาจะตัดปัญหาเลย เออนะครับ นี่แหละเขาผมบอก หมูก็มีเหรอช่างตั้มมีครับเดี๋ยวจะทำอยู่พี่หมูก็จะมีจะทำอยู่เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อนแล้วทำหมูด้วย นะครับบางคนก็ไม่ทานเนื้อด้วย นี่แหละมันจะเดือดร้อนพี่ มันจะเดือดร้อนทีนี้เออนะครับนะ และเขาจะมาตรวจยึดเลยทีนี้ อันนี้เรามีเคสอยู่ที่บ้าน กกบานพี่น้อง เอฟ ซี นะเถียงกันเรื่องทางนี่แหละ อ่า เดือดร้อนถึงเจ้าหน้าทงเจ้าหน้าที่นี่โอ้มีปัญหาเรื่อง ขึ้นลงขึ้นศาลผลสุดท้ายเขายึด ยึดทั้งสองเลย เออเพราะอะไรครับตัวเองไม่มีกรรมสิทธิ์อะไรครับ ไม่ได้มีโฉนดเด้อไม่ได้มีนสสี่จอใด เขาให้เฮ็ดกินกับพ่อตายแล้ว เออ เออพี่เอ็น เอออะไรนี่ ซัมบายสร้างตั้มมา เออบายหามสร้างตั้มเออซัมบายสร้างตั้ม เออ